โอเค สวัสดีครับสำหรับทริปต่อไปรอบนี้ก็จะไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปไหนนะครับ ตอนนี้ก็จะตั้งเป้าไว้ที่พิษณุโลกก่อน รถก็เตรียมพร้อมแล้ว เดี๋ยวอีกสักครู่ก็จะเดินทางแล้วนะครับ โอเค ติดตามกันครับ
จะออกบ้านกี่โมง
ตอนนี้ออก
9 โมง
<laughs> ตอนนี้แค่จะออกบ้าน9 โมงแต่ตอนนี้ก็4 โมงครึ่ง ไม่ครึ่งละ11 โมงเกือบครึ่งละ
ตาตอนยอนทัวร์
เย้ย
ทางวงเวียนนะ
อยู่เส้นไหนวะ ยังไม่ถึงนะครับ ตอนนี้ก็เลยจะเข้าสู่อำเภองาว มีแต่สวนลิ้นจี่เอ้ย สตรอเบอรี่ ไม่เร็ว
บ้านเปาะเหรอ สามแยกบ้านเปาะเลี้ยวซ้ายนะจ๊ะ ตรงไปไปลำปาง
ห้อง ห้องกับห้องสามแยกงาวมาตลอด
มันมีบ้านเปาะนะทางแยกบ้านเปาะ
ไปตัวรุนแพร่ ขึ้นดอยอีกแก่นหนึ่ง
ไปแพร่กันจ้า
ลงดอยเสร็จแล้วก็มา Welcome to แพร่ Province
แพร่
ข้างหลังมาซ้าย
จ้า
เบี่ยงไหนวะ
หืม
เบี่ยงซ้ายหรือเบี่ยงขวา
เหมือนออกเบี่ยงซ้าย ชาร์จรถที่ PA ไหนนะร้องกวางแพร่ PA แพร่ หัวมันดีอยู่ใช่ไหม ได้ยินกลึกละ
เรียบร้อย โคตรเร็วอะ PA ที่นี่โคตรไว เดี๋ยวกำลังเตรียมชาร์จเดี๋ยวก็พักผ่อนในรถสักครู่หนึ่ง เรียบร้อยครับ หมดไป101 บาท กับปั๊ม PA แพร่นะครับ ไปเดินทางต่อ สถานีต่อไปน่าจะวัดโบสถ์ที่พิโลกครับ จุดชมวิวเขาพลึง ไม่แวะ
อาม่าเคยแวะนะคนเยอะ คนเยอะเวอร์
อุโมงค์ผลไม้หรืออุโมงค์อะไรเนี่ย
เหรอ ผลไม้มีไหมผลไม้
ต้องผ่านตอนกลางคืน ชาร์จรอบที่
โอ้
2
หนักนะ
หนักดิ โอเคเรียบร้อยนั่งพักอีกครึ่งชั่วโมง ตอนนี้อยู่พีที แถวๆใกล้ถึงวัดโบสถ์
งั้นเดี๋ยวเราต้องออก โอ้
ออกจากวงเวียนไปสู่ถนนหมายเลข 12
ถึงพิษโลกแล้ว วันนี้ที่พักฟรีนะครับ อยู่กับพี่สาวหนึ่งคืน พรุ่งนี้ก็อาจจะเดินทางไป ขอนแก่นนะฮะ คาดว่าน่าจะขอนแก่น โอเค สวัสดีตอนเช้านะครับ วันที่2จากพิษณุโลก ก็ได้ที่พักจากพี่สาวนะครับ วันนี้อากาศอึมครึม ดูจากสภาพอากาศแล้ว กลัวฝนตกจริงๆ เดี๋ยวสักพักเราจะไปเติมไฟนิดหน่อยที่ PA พิษณุโลกนะครับ โอเคไปกัน ตอนนี้เริ่มต้นที่ 61 62% นะครับ ก็มีเวลา ครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวจะมีคนมาจองต่อ ตอน 9 โมง โอเค รอบนี้เติมจาก 61 ไปถึง 84% เสียเงินไป 50 บาทนะครับ โอเค เดินทางกันต่อ เดี๋ยวหาอะไรกินตอนเช้าๆนิดนึง เขาก็เลี้ยวขวานะ ไม่มีใครมาเส้นนี้เลย
ใช่เส้น ข้างในมันผ่านตลอดไง
ถึงน้ำหนาวเหรอ ยังมั้ง
โอ้ทางลงน้ำหนัก
บรรยากาศสุดยอดเลย
เอ้ย
เจ๊เต้เนี่ยมาตรงนี้
เอ้ยจะรีบไปไหนกัน
ตอนนี้ถึงอชน้ำหนาวใช่ไม่ใช่อช
ใช่
อำเภอ
เที่ยวกัน
ตรงนี้เราไปได้ไงอ๋อใช่ ใช่ใช่ใช่
ไป
ควานสาร21ชุมแพขอนแก่น125
อย่าไป
หิวมาแวะกินก๋วยเตี๋ยวข้างทางก่อนที่จะเข้าตอนนี้อยู่ที่อำเภอชุมแพ
ติด อะไรอะมาม่าพิเศษ
มาม่าพิเศษอย่างเยอะ
ลองกิน
กะปินี่คืออะไรเนี่ยไม่เคยกิน เส้นเล็กเนื้อ
ลองกินซิ ลองกินเป็นยังไง
ใส่
ใส่ไปเลยเหรอลองลอง
กลิ่นออกเลย
กิน
นี่ก่อน ร้านก๋วยเตี๋ยวแม่อรุณ ข้างทางอำเภอชุมแพ
เรืออะไรไม่รู้
โอเคตอนนี้ก็มาชาร์จอีกครั้งหนึ่งที่ปตท.หนองเรือ ใกล้จะถึงขอนแก่นละอีกเท่าไหร่ไม่รู้50 กิโล
โอ้โห
ปั๊ม ตอนนี้ใช้หัว180แต่เนต้าวีรับได้แค่50เรียบร้อยเอา 80% ก็พอ แต่รอบนี้ตู้ชาร์จมันใหญ่ก็เลยเสียค่าใช้จ่ายเยอะหน่อยเป็น120 บาท ไปเข้าเมืองขอนแก่นกัน โอเคถึงแล้วที่พักคืนนี้ โรแมนติกโฮเทล ที่ขอนแก่น เดี๋ยวเอาของขึ้นไปไว้ก่อนแล้วก็ ค่อยว่ากันตอนเย็นนี้ว่าจะไปไหนกันบ้าง โอเคอยู่ในห้องแล้วนะครับตอนนี้ก็ ดูห้องกันโรแมนติกโฮเทลของที่ขอนแก่นนะครับ เริ่มที่ประตูห้องเลย เข้ามาเลี้ยวซ้ายมือมาก็จะเจอมีซิงค์น้ำด้วยมีตู้เย็นด้วย มีโต๊ะหนึ่งตัวทีวียังไม่รู้ว่าเป็นระบบอะไร มี Netflix ให้ดูหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไม่น่ามี หันมาฝั่งนี้เป็นเตียงนอน ข้างนอกมีระเบียงด้วย
ว่านอนเตียงนู้น ว่านอนเตียงนู้น
แหละ ห้องน้ำ โอเค ห้องนี้ได้มาในราคาประมาณ 800 นะครับ อยู่ที่ว่าแอปไหนจะราคาถูกกันก็หาตามนั้นนะครับ โอเค พักผ่อนสัก 10-20 นาทีเดี๋ยวออกไปเที่ยวกัน ไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวไหน ก็เลย คิดว่าหาที่เที่ยวง่ายๆแถวใกล้ๆนี้แล้วก็ดูบรรยากาศรอบๆเมืองดีกว่า เดี๋ยวไปดู ทิวทัศน์ของเมืองขอนแก่นที่วัดหนองแวง แล้วก็ลงมา อาจจะเที่ยว อะไรนะ ที่ไหนนะ อ๋อ ที่ขอนแก่นนี่มีบึงแก่นนคร ไม่รู้อาจจะผ่านดู แล้วก็มาหาอะไรกินที่ตลาดต้นตาล แล้วก็กลับที่พักในเสร็จสิ้นภารกิจวันนี้ โอเค สักครู่เดี๋ยวออกไปแล้วครับ
หาทางเข้าเจอเลยจ้ะ โอ้น่าจะขึ้นไม่ได้มั้งนี่เปิ้ล
โอ้สวย ดูได้อยู่หรอ
บูรณะอยู่
เลี้ยวซ้ายใช่ไหม
แล้วเราจอดไหน
หรือก็เดินดูรอบๆก็ได้
น่าจะซ้าย
สวยแล้วแค่นี้ก็เห็นก็โอเคแล้ว
มีป้ายเนต้าด้วย
จอดลงแถวนี้ก็ได้ นี่ข้างในนะครับ ขึ้นยังไงเอ่ย อ๋อทางขึ้นยังไง เมื่อกี้ไปถามละ ขึ้นได้ถึงแค่ชั้นที่4นะว่าชั้นที่5ถึงชั้นที่9กำลังปรับปรุงอยู่ อดได้ดูเมืองขอนแก่นเลย เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้น4กันเนาะ ว่ามันขนาดไหน โอเค เป็นบันไดนะครับ
ปิด5 โมงแต่เมื่อกี้เปิ้ลบอกเราปิดกี่โมงนะ
5 โมงไงก็ปิดเวลา5 โมงคือถ้าประตูปิดแล้วก็ลงไม่ได้นะ นี่ชั้น5 1 9บูรณะชั่วคราวอดดูเลย อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง นี่แค่ชั้น2นะครับ แล้วขึ้นต่อไปยังไงอ๋อตรงนี้ นี่ชั้น2 ที่ชั้น3เริ่มสูงขึ้นมาอีกหน่อยละ เห็นอะไรมั่ง ยังไม่ค่อยเห็นอะไรเท่าไหร่ ไปอีกชั้นนะครับ ที่จริงตรง เจดีย์ตรงนี้แต่ละชั้นก็จะมีอะไรให้ชมด้วยนะครับอย่างเช่นประวัติ ต่างๆเครื่องปั้นดินเผาลายคราม โอเค แต่ตอนนี้เวลาไม่ค่อยพอละเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้น4กันดีกว่า ที่จริงมีตั้ง9ชั้นนะมีเวลามากๆมาเดินดูกันได้นะครับสวยดี
นี่ไงสุดไข่
โอ้อัฐบาลเลย เขาเรียกว่าในหอยสัง
ขึ้นทางนี้ได้ไหมหรือเราต้องขึ้นทางนู้น ที่มันเห็นบันไดขึ้นไปนี่แบบนี้นะ
น่าจะได้แหละ ชั้นนี้จะเป็น ตาลปัตรใช่ไหมเขาเรียก
อืม
ตาลปัตรเก่าเหรอ
อืมน่าจะใช่
ว่าพระพุทธรูปเก้าเศียร เนี่ยแต่ละตาลปัตรเต็มเลย โหถ้าเปิดถึงชั้น9นี่น่าสนใจเลยเนี่ย แต่แค่ชั้น3นี่ก็เหนื่อยละ เดี๋ยวขึ้นชั้น4ก่อนอีกชั้นเดี๋ยวเวลาจะหมด โอเคชั้น4แล้วครับ ลมอย่างเย็น
ตัวแถวแต่แถวนี้ก็ดูน่ากลัวนะ
ทำไมอ่ะ
<laughs> กลัวข้างบนร่วง
ยังมีช่างบูรณะอยู่ข้างบนอยู่เลยนะ เดินดูแป๊บหนึ่งกี่โมงละ อีก12นาที จะปิดละ โอ้สวย มาดูเมืองขอนแก่นตอนเย็นๆกันนะครับ นี่ถ้าดูที่ชั้น9จะเป็นยังไงเนี่ย สวย มาดูอีกฝั่งหนึ่ง
เฮ้ยงั้นอยู่ฝั่งไหนอะทำไมเราไม่เห็น
ก็ขาเข้าเราเลี้ยวไปทางนู้นไง นี่ตรงที่จอดรถอยู่ตรงนี้ มีไดโนเสาร์ตัว โอ้ ที่นี่คือวัดหนองแวงนะครับ เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวเราไปเดิน ถนนริมบึงเนี่ยบึงเลยนะ
เห็นนคร
บึงแก่นนคร โอเคมีช่างภาพด้วย ไปเดี๋ยวเราลงกันดีกว่า
ห้อง
เข้าตรงไหน จะโด่งดังเหรอบูชาระฆังเนี่ย เสร็จแล้ว กุ้งกิ้งกิ้งไปห้อยตรงไหนมีที่ห้อยมั้งแหละ
ตำบลเข็มแพทย์
หลังๆมันก็ได้เอานะให้เต็มฝั่งนู้นนะ ว่างเยอะเลย <laughs> ไปลงได้ ไม่เที่ยวงาน
เที่ยวงานในตลาด ตลาดของกิน
เอลกาดบ้านเมียงอื่นมั่ง มีอย่างปลาล้ำปลาเหลียบหู นี่เป็นตลาดเขาถ่ายแบบรวมๆแล้วกันนะครับ นี่เป็นตลาด น้อยๆเดี๋ยวอีกสักพักเราไปเดินตลาดต้นตาลดูกัน ดูก่อนว่าแถวนี้จะได้อะไรกลับไปกินบ้าง ไม่กินกันเด้อ
อนุบาลดูตลาด
ดูเราด้วย
ลาบเต็มเลย
เห็นวิวตรงนี้สวยเดี๋ยวขอไปแวะก่อน เข้าท่า
แต่มันกว้างไปครึ่งนึง
เสือกระถางพวกผมนั่นแหละน้องใส่แต่หมวก
สวยมาก วิ่งรอบนั่นมา พูดอะไรนะ ที่เห็นที่มันเป็นสะพานข้ามแม่น้ำเขาเดินกันฝั่งโน้นน่ะเดินไปนู่น
โอ้ถ้าวิ่งได้รอบนึงก็ มี3 โลอ่ะ2 โลได้ไหม
เรากลัวจากตังปูนมา ตรงพระธาตุได้ไหมนะ
บรรยากาศริมขอนแก่น ใช้ได้ เหมือนกว้านพะเยาเลย ถ้าพะเยาจัดการเป็นแบบนี้นี่เข้าท่าเลยเนี่ยมีเลนวิ่ง แบบไม่มีอะไรมารบกวน ถ้าทำให้มันรอบกวานได้นี่สุดยอดเลย
10 โล
โคตรกว้าง เกินอะ เกิน10 โลอะถ้ารอบกวานอะ
นั่นนอกเปิดกับวิ่งมากันต้องเพ่เลย ล้อเห็นฟังหนึ่งคุณดีกว่าเห็นฟังหนึ่ง
เนี่ย พอหันมาข้างหลังก็มี โซนอาหารไปกลับไปโซนอาหารกันดีกว่า เรียบร้อยว่าจะไม่ซื้อเยอะ โดนไป2-3 อย่างแล้วครับ มียำมะม่วงประกอบ50 บาท เอาไปกินเล่น ของจริงยังไม่ได้ซื้อ
หิวน้ำ
ยำไปเลยใช่ไหม
ใช่วันยำ หิวน้ำ
โอเคกลับมาถึงในรถละเดี๋ยวเราไปตลาดต้นตาลกันต่อไม่รู้ว่าจะได้อะไรเพิ่มเมื่อกี้ได้มา3 อย่าง
จะมีที่จอดหรือเปล่าไม่รู้
ทำไมมันเยอะเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
โอ้ แดงแป๊ดเลย
เดี๋ยวต้องดูโอ้ พาไปทางไหน แต่มันจะมีที่จอดหรือเปล่าแต่มันมีเนี่ยจอดตอนจอดรถ A ลานจอดรถ B ตลาดมันอยู่เนี่ยแต่เราต้องปักหมุดไป ลานจอดรถไหม
นี่มันมีลานจอดรถของมันใช่ไหม
เอา มั่วก็มาเขียน <laughs> เนี่ย A B อยู่ไหน B มีกะ อันนี้ C D
อ้าวแล้วบีอยู่ไหน บีไม่มีอ่ะ
นั่นน่ะสิ
โอเคเดี๋ยวเจอกันตลาดต้นตาลนะครับ
เรา
โอเคมาถึงถนนมาถึงทางเข้า ตลาดต้นตาลที่ ขอนแก่นแล้วนะครับไปเข้าไปดูกันข้างในกันมีอะไรบ้าง คนอย่างเยอะ ตลาดแถวนี้เนี่ยแบ่งเป็น2 โซน ใหญ่ๆ ตรงที่ยืนอยู่นี่น่าจะเป็นที่นั่งกิน กว้างมาก คนเต็มเลย ไป เทียบที่นั่งกิน ไปโซนที่เดินเล่นก่อน มีอะไรดู เพราะว่าทำไมคนเยอะ มีหนังให้ดูด้วย <laughs> ที่เดินเล่นเขาเยอะจริง ถ้ามาตอนกลางวันน่าจะมีที่ถ่ายรูปเยอะเหมือนกันเนี่ย
มันเปิดตลาดเย็นค่ะ เดี๋ยวมันเปิด
ดูน่าจะเปิดเช้าน่าจะเปิดเช้าอยู่มั้ง นี่มีโซนเป็นโซนเสื้อผ้า มีต้นคริสต์มาสอีก เมื่อกี้นี่ศูนย์อาหารตอนนี้เดินมาโซนเดินเล่น เสื้อผ้า
เป็นโซน
นี่ไง
น่าจะเป็นแบบของอาหารกินได้แต่ถ้าจะเป็นกับข้าวอะน่าจะอยู่ที่
กว้างจัดเลยอะ
อันนี้อะไรเป็นออฟเหรอ
เดินแทบไม่ทั่วตอนนี้
เป็นเลขฟรี
โอ้มีโซนดนตรีด้วย โอ้มีโซนดูบอลเฉพาะด้วย ทีวีใหญ่ๆนั่งกินเบียร์ดูบอลโคตรท่ามาก ร้านอาหารโคตรเยอะ โอเคกลับมาถึงห้องแล้วไปกินข้าว เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่รู้จะไปไหนเดี๋ยวค่อยคำนวณหาทางอีกทีนึง ตอนนี้ขอกินข้าวก่อน แล้วก็ขอจบคลิปในวันนี้ก่อน ได้อะไรมาบ้างในวันนี้ มาอีสาน กินอาหารญี่ปุ่น กับเนื้อย่าง ยำมะม่วง โอเค ขอกินข้าวก่อนนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนละ